ทางใดหนาวแหน่ มื้อนี้หนาวคือกันบ่ แกะออกบ่ แต่ว่ามันเย็นแต่มื้อวานนี่แหล้ว แต่ว่ามื้อนี้ยามมื้อเช้า โอ้ หนาว เค้กช็อกโกแลตเพิ่นว่า แช่ตู้เย็นไว้แข็งพี่น้อง อาบน้ำแล่นผ่านเอา กาแฟ ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจกับกาแฟ <coughs> แซ่บ แล้วก็กับขนมเทียนเจ้าของเฮ็ดน่ะ กินกับกาแฟแซ่บๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า แต่ว่ามันเย็นแต่มื้อวานนี่แหล้ว แต่ว่ามื้อนี้ยามมื้อเช้า โอ้ หนาว แกะออกบ่ ทางใดหนาวแหน่ มื้อนี้หนาวคือกันบ่ ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า ไป สู้ๆ จ้า ชาวใต้ของเฮาเนาะ คนภาคใต้ของเฮากำลังเจออุทกภัย เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ชาวใต้ ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนล่ะจ้า ให้เด้อ พี่น้องชาวใต้เฮา สู้ๆ จ้า ภัยธรรมชาติเนาะ มันก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชมจ้ะ บ่แม่นหยังดอก เป็นห่วง ทางใดหนาวแหน่ มื้อนี้หนาวคือกันบ่ เห็นข่าวเห็นในคลิปแล้ว ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจก็ตะเหลือตน ผู้หนีทัน ผู้หนีบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์จั่งซั้น เฮาก็จักสิอยู่จั่งใด แกะออกบ่ ใส่ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า ไป สู้ๆ จ้า อาบน้ำแล่นผ่านเอา กาแฟ ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจก็ตะเหลือตน ผู้หนีทัน ผู้หนีบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์จั่งซั้น เฮาก็จักสิอยู่จั่งใด ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า ทางใดหนาวแน่ก็รายงาน เค้กช็อกโกแลตเพิ่นว่า แช่ตู้เย็นไว้แข็งพี่น้อง บรรยากาศ เฮ็ดงานดีอยู่ดอก มันบ่ฮ้อนก็ตะเหลือตน ผู้หนีทัน ผู้หนีบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์จั่งซั้น เฮาก็จักสิอยู่จั่งใด เช้านี้อากาศเย็นพี่น้อง หนาว ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ขนาดฝนก็แม่นอันทางเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ขนาดฝนก็แม่นอันทาง เห็นข่าวเห็นในคลิปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชมจ้ะ บ่แม่นหยังดอก เป็นห่วงกับกาแฟ <coughs> แซ่บ แล้วก็กับขนมเทียนเจ้าของเฮ็ดน่ะ กินกับกาแฟแซ่บๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ทางใดหนาวแน่ก็รายงาน แต่ว่าก็ทางใต้เพิ่นผัดตะเหลือตนเนาะ ฝนตกแหม ขอเป็นกำลังใจภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจชาวใต้ของเฮาเนาะ คนภาคใต้ของเฮากำลังเจออุทกภัย เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ชาวใต้ภาคใต้ เป็นกำลังใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะ ใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ชาวใต้เฮา ภาคใต้เฮา ฮ้อนมื้อนี้ แต่ว่าหนาว <laughs> ชาวใต้ของเฮาเนาะ คนภาคใต้ของเฮากำลังเจออุทกภัย เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ชาวใต้ภาคใต้ เค้กช็อกโกแลตเพิ่นว่า แช่ตู้เย็นไว้แข็งพี่น้อง ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจ แต่ว่าก็ทางใต้เพิ่นผัดตะเหลือตนเนาะ ฝนตกแหม ขอเป็นกำลังใจ ใจภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจ เช้านี้อากาศเย็นพี่น้อง หนาว เค้กช็อกโกแลตเพิ่นว่า แช่ตู้เย็นไว้แข็งพี่น้อง ภาคอีสาน หน้าหนาวเพิ่นทางใต้ เพิ่นน้ำท่วม ขอเป็นกำลังใจ ตู้เย็นไว้บ่มีผู้กิน สุดท้ายก็เจ้าของกินคือเก่า อาบน้ำแล่นผ่านเอา กาแฟ แกะออกแล้ว ใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ชาวใต้เฮา ภาคใต้เฮา เป็นกำลังใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะ เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ขนาดฝนก็แม่นนั่นทางใบ สู้ๆจ้า ตัวเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาบอกสู่กันฟังในทางใดหนาว เพื่อออก ทางใดหนาวแน่มื้อนี้หนาวคือกันบ่ ชาวใต้ของเฮาเนาะ คนภาคใต้ของเฮากำลังเจออุทกภัย เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะชาวใต้ ภาคใต้ สู้ๆจ้า ทางใดหนาวแน่ก็รายงาน ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมจ้ะ บ่แม่นหยังดอกเป็นห่วงใจให้เด้อ